ให้ไวเลยครับมันติดไม่เยอะครับ มันติดไม่เยอะครับผมบอกก่อน มันติดเรื่องเดียวครับ
ตูดเดหางเด หางเดหางเด
เฮ้ยสวิงมันพับอยู่
โอ้ยโอ้ย มาได้ความแชมป์เลย
แชมป์แล้ว
โอ้โห เกทับพี่นัทเลยวะ
สำคัญ ตังค์ไม่พอครับ
กี่โลเนี่ย
พี่นัทโอนเงินมาด่วนครับ
โอ้ 5 แล้ว5 โล เอ้ยไม่ถึงอะ4 โลประมาณ4 โลแล้ว
ชูด้วยครับชู ไอ้
3 โลอะ
สนเขี่ยปลายยางมัน
ฮะ
ยกครับยกครับเอากิฟอยู่นี่ลืม
ไอ้ตัวนี้ไปตัวข้างล่างนะ
ฮะ เออ
แหมแตะบนนึกจริงๆเอาไปข้างล่าง
ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่ต้องไอ้นี่มัน ไม่ต้องให้เอาเบ็ดไว้ข้างล่าง เอา เดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นครับ
น่าจะ3 โลถึง3 โล
กินอยู่ข้างหน้าเนี่ย ขอหล่อๆสักรูปเถอะนะ หนุ่มน้อย โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย